ใจ ความประณีตบางอย่างจะหย่อนบ้างนี่ก็ยอมแต่บางคนชอบละเอียดต้องดีเป็นหลักช้าๆนี่ก็ไม่ว่ากันเนี่ยเราก็ปรับให้มันเข้าสไตล์กันเนี่ยแล้วก็แนว แบบไหนที่เจ้านายชอบไม่ชอบเราก็ปรับจูนให้เข้ากันเนี่ยนะถ้าอย่างนี้ได้แล้วเราก็ทุกอย่างก็จะไปได้ฉลุยเลย คือเราไม่ได้ถือตัวเองเป็นที่ตั้ง จะมีปฏิสัมพันธ์ติดต่อประสานกับใครรอบตัวหมดเลยทั้งเพื่อนร่วมงานทั้งหัวหน้าผู้บัญชาทั้งลูกค้าทั้งหน่วยงานธุรกิจหน่วยงาน อื่นที่จะต้องมีความเกี่ยวโยงสัมพันธ์กันเราพยายามเข้าใจเขา แล้วเดี๋ยวเขาจะเข้าใจเรา ถ้าเราเข้าใจเขาปรับให้เข้ากับเขาเมื่อไหร่เขารู้สึก happy กับเราเดี๋ยวเขาจะเข้าใจเรารู้สึกว่าเรานี่เข้าท่าเรานี่ใช้ได้ทุกอย่างจะไปได้อย่างราบรื่น <coughs> ระดับประเทศก็เหมือนกันนะ อย่างตอนนี้เกิดวิกฤตเศรษฐกิจขึ้นยิ่งเห็นชัดเนี่ย อเมริกาเองมหาอำนาจยักษ์ใหญ่ของโลกกำลังเริ่มมีปัญหาพอมีปัญหาปั๊บเนี่ยคนเรากำลังเดือดร้อนนี่นะอารมณ์ไม่ค่อยดีนะ ผิดท่าเข้าเดี๋ยวมีเรื่องกันได้เนี่ยเพราะฉะนั้นประเทศอื่นๆอย่างเช่นตัวอย่างจีนเนี่ย ที่ผ่านมาได้ดุลการค้าอเมริกาเยอะปี 2-3 แสนล้านเหรียญเนี่ยตอนภาวะเศรษฐกิจดีๆอาจจะพอไปได้เศรษฐกิจไม่ดีปั๊บเนี่ยเดินผิดเลนเข้าเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวมีเรื่องขึ้นมาได้นะ เห็นจีนก็ต้องศึกษาอเมริกาจุดอ่อนจุดแข็งอยู่ตรงไหน จะทำอย่างไรที่ไปได้อ่อนนักก็ไม่ได้แข็งนักก็ไม่ได้อ่อนนัก เดี๋ยวเขาก็ตามเหยียบตามบี้ก็แย่พอรัฐมนตรีคลังอเมริกาจะเข้ารับตำแหน่งเนี่ยทำแถลง แนวนโยบายต่างๆต่อคณะกรรมาธิการในรัฐสภาซึ่งกฎหมายอเมริกาบังคับไว้อย่างนั้นเนี่ยก่อนรัฐมนตรีจะเข้ารับตำแหน่งอะไรต่างๆต้องแถลงรัฐสภารับรองถึงจะทำหน้าที่ได้ก็บอกเลยว่า ตัวประธานาธิบดีอเมริกาเองรู้สึกว่าประเทศจีนเป็นประเทศที่มีการคล้ายๆกับ ควบคุมค่าเงินเหมือนกับมีการปั่นค่าเงินเนี่ย ใช้คำนี้มันค่อนข้างแรงจีนทำไงดีอะ จะชนอเมริกาก็สู้เขาไม่ได้ยังอ่อนกว่าเขาอย่างนี้นะแต่ถ้าเกิดว่ายอมเขาเลยเดี๋ยวเขาก็ต้องตามต่อแน่ คือเขาก็เป็นการหยั่งท่าทีจีนเหมือนกันว่าจีนจะเอายังไงฉะนั้นจีนเองก็ต้องมีปฏิกิริยาตอบกลับแต่ในเกณฑ์ที่เหมาะสม เพราะว่าจีนจะให้ค่าเงินหยวนไม่แพงเกินไปปั๊บก็คือต้องไปซื้อพันธบัตรอเมริกา พอมีการซื้อพันธบัตรอเมริกาเยอะๆปั๊บค่าเงินหยวนก็จะอ่อนตัวลง ค่าเงินดอลก็จะสูงค่าขึ้นเห็นอเมริกาบอกจีนไปควบคุมค่าเงินอย่างนี้แล้วถ้าเกิดจีนหยุดซื้อพันธบัตรอเมริกาล่ะ หยุดซื้อพันธบัตรหยุดซื้อดอลลาร์อะไรจะเกิดขึ้น อเมริกากำลังต้องการเงินมาฟื้นฟูเศรษฐกิจ ลูกค้ารายใหญ่ที่สุดก็คือจีนเนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าจีนหยุดซื้อเมื่อไหร่อเมริกาเองก็เดือดร้อน ถ้าจีนรู้หลักตรงนี้ดีๆแล้วก็จูนปรับให้ดีก็จะรู้ว่าแค่ไหนตัวเองจะทำได้ เราต้องตรงนี้ให้เข้าใจนะ ยอมหมดเลยบางทีก็มีปัญหาก็ต้องมีว่าแข็งนักก็หัก อ่อนนัก ก็แย่ก็ต้องพอดีพอดี ตรงจุดพอดีนี่แหละจะทำได้เมื่อรู้เขารู้เรารู้จุดอ่อนจุดแข็งตัวเองดี ต้องยืนบนขาตัวเองได้ก่อนและขณะเดียวกันต้องรู้จักเขาด้วย ว่าคนที่เราเองต้องติดต่อประสานด้วยเนี่ยเขามีจุดอ่อนจุดแข็งยังไงพอเข้าใจตรงนี้ดีปั๊บเนี่ยเราจะปรับจูนหาจุดพอดีเจอ สุดท้ายเป็นไงเอ่ยรัฐมนตรีคลังเองเห็นจีนมีปฏิกิริยาอย่างนี้มาปั๊บเนี่ยก็ต้องบอกอ๋อที่พูดไปเนี่ยเข้าใจผิดมันต้องอย่างนี้เขาอ่อนออกมาเห็นแล้วว่า ถ้าเราแข็งต่อไปอเมริกาถ้าแข็งต่อไปปั๊บเดี๋ยวมีปัญหากับจีนตัวเองก็แย่เหมือนกัน ก็จำเป็นต้องจูนปรับมาหากันพออเมริกาอ่อนลงจีนก็รีบปรับอ่อนตามเนี่ย แข็งนักก็ไม่ได้อ่อนนักก็ไม่ได้ต้องพอดีพอดีสุดท้ายพอฮิลลารีคลินตันรัฐมนตรีต่างประเทศไปจีนเป็นไงออกมาก็ happy ending ทุกอย่างก็จูนจบกันได้ณ ช่วงนี้แต่เดี๋ยวพอทุกวันทุกสัปดาห์ทุกเดือนที่ผ่านไปสถานการณ์เปลี่ยนตลอดก็จะมีประเด็นใหม่ๆเกิดขึ้น ฉะนั้นจึงจำเป็นต้องเดินด้วยความสุขุมรอบคอบระมัดระวังรู้เขารู้เรา แล้วก็ปรับให้พอดีพอดี ทุกอย่างจะได้ผลดีระดับประเทศเป็นอย่างนี้ระดับบุคคลก็แบบเดียวกัน ต้องพอดีพอดีแล้วผลดีก็จะเกิดขึ้นมาเจ้านายก็จะรู้สึกเกรงใจแล้วรู้สึกว่าคนนี้เป็นคนมีฝีมือใช้ได้แล้วก็ เราจะไปอะไรกับเขามากเกินไปก็ไม่ได้นะแต่ขณะเดียวกันเขาก็รู้จักให้เกียรติเราเองพอสมควรทุกอย่างก็จะจูนปรับแล้วก็เดินไปได้อย่างพอดีพอดี นั่นเป็นอย่างนั้น ก็ขอฝาก3ข้อนี้เอาไว้แล้วก็ไม่ต้องคิดเป็นวิธีการรับมือกับเจ้านายหรอกนะแต่ถือว่าเป็นการทำงานร่วมกับเจ้านายแล้วร่วมกับเพื่อนร่วมงานร่วมกับเพื่อน ในหน่วยงานอื่นที่ต้องเกี่ยวโยงกันด้วยได้อย่างดีเยี่ยมเลยเจริญพร